Bonjour สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะไปช้อปปิ้งหนึ่งวันกับนี่เลย บัตร Rewire นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า เราวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเริ่มช้อปปิ้งนะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไป let's go
Bonjour.
อ่า ชีสลิง
Parfait, dix euros soixante-dix.
ได้ซื้อ
Ce sera bon. Mathias, six cheese rings et six jalapenos. C'est bon.
C'est bon. วันนี้อากาศดีมากนะคะ แดดออก แต่ก็ยังหนาวอยู่ นี่ตอนนี้เรากำลังไปเดินดูว่าเราจะเข้าช็อปอะไรดี <laughs> ทำเหมือนมีตังค์ช็อปเยอะมากเลย ไม่หรอกแต่เอาจริงๆวันนี้ตั้งใจจะซื้อต่างหู ต่างหูหนึ่งคู่ ไม่เห็น เห็นแต่นี่นี่นี่พอดีจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าอันเก่ามันแบบว่ามันหลวม แป้นมันหลวม เลยเราเลยแบบว่าจะไปหาดูคู่ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ มันเหมือนกับว่ามันใกล้เทศกาลฮาโลวีน มันเริ่มมีแบบว่ากิจกรรม แล้วก็มี
ของขวัญ
เออ เริ่มมีเซตของขวัญออกมาขาย แบบทั้งเซโฟล่าทั้งแบบว่าห้างลาฟาเยตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตามพวกตามร้านล็อกซิทานหรือว่าอะไรนะอีโบเช่อย่างเงี้ย จะเริ่มมีของขวัญแบบอารมณ์แบบส่งท้ายปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่แหละให้ดูแพนกล้องไป นี่เป็นช็อปเซโฟล่าเซโฟค่ะ <laughs> ฝรั่งเศสเซโฟค่ะ อืม อืม ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่กะว่าจะไปดูต่างหูที่แพนโดล่าก่อนนะ ให้ซื้อไหม
แล้วแต่
เออ แล้วแต่ตังหนูนี่เนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่าราคาแรงไหม ถ้าราคาแรงเราก็จะไปดูหาตัวตายตัวแทนเอา อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแวะแพนโดล่า แพนโดล่าอยู่ตรงตรงนี้ สีครีม อืม ตอนนี้เหมือนกับว่ามีคอลเลกชันอันนี้มาใหม่ที่เห็น อืม นี่ นี่มันมีต่างหูนี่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  นี่ทุกคน ต่างหูอันนี้แหละ ที่เราอยากได้
ก็ไปดูก่อนไง
อืม เฮ้ย นี่ไง อ๋อ อันนี้มันเป็นเอาไว้แบบ เอาไปต่อกับห่วงนั้นให้มันยาวขึ้นที่ดูมานะ
แต่หนูชอบ ชอบอันนี้
อันไหนสีทองเหรอ
ไม่สีเงิน แล้วก็อันนี้
แถวไหน
นี่แถวแถวที่สองอันที่สอง
แถวที่สอง อ๋อเออสวยสวย
ใช่
เอออันนี้ก็ได้ใช่ไหมเออ
เอาจริงๆที่หนูไม่ซื้ออะ
อะไรวะพี่เอาจริงๆด้วยเหรอมีต่อภาคสองด้วยเหรอ
มี อันนี้เอาจริงๆเอาจริงๆที่เมื่อกี้เดินออกแล้วไม่ซื้ออะ
อ๋อ เออ
เพราะว่าคุยกับคนขายไม่ได้
อ๋อ
เพราะถามว่า vous parlez anglais เขาก็ non
เออแล้วเขาก็นินทาเรา
ใช่เขาก็ <laughs> พี่ฟังออกเหรอ
ใช่เขานินทาเรานินทาว่า
อืม
พวกแม่งพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้
อืม
ทำหน้าแบบเงี้ยใส่ก็เลยไม่ซื้อละ
เขาอาจจะไม่ได้ดินทาก็ได้เขาอาจจะคุยกัน เห็นว่าเราแบบ
สวย
เออ สวย สวยมาก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก็ได้ นึกว่าเขาเรียกพี่มา เขาเรียกอะอะ
น่าจะโดนอะไรกัด
อ๋อ <laughs> อืมโอเค ไป นี่ เดี๋ยวเราไปร้านนี้ต่อกัน ชาดา ร้านนี้นะคะที่เราจะเข้าไป เราเจอแล้ว
เหมือนกันยังไงแก
ก็ไม่เหมือนหรอกแต่แค่คล้ายๆ ของแพนโดล่ามันจะเป็นแบบ slim กว่านี้แล้วก็มีแบบมีสลักว่าแพนโดล่าตะโกน ทาดา
ในราคาที่
แปดยูโร หนูลองกระหูหนูก่อน ไม่มี นี่
ซื้อ Pandora ดีกว่า
<laughs>
ให้มันจบจบไป จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวซื้อนี่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปซื้อ Pandora อีก
โอเคได้ งั้นเราจะซื้ออันที่มันไม่เหมือนแพนโดล่าแล้วกัน ฮึบ
เอาละครับท่านผู้ชมเริ่มเวียนหัวหรือยัง
เฮ้ย หนูก็ยังจะชอบอันนี้อยู่อ่ะพี่ ห้ายูโร นี่อันนี้ ห้ายูโร
อืม
ชอบอะไรที่มันห้อยลุงลังเนี่ยชอบนะ เดี๋ยวขอตัวไปเลือกต่างหูก่อนนะคะ เลือกได้แล้ว
หลังจากผ่านการเลือกมาสามชั่วโมง
ไม่เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ หนูจะใช้บัตรอันเนี้ยในการช้อปปิ้งในวันนี้
โอเคโอเคไปไป
ไป ทุกคนเมื่อจะแย่ตอนจ่ายตังค์อ่ะ ที่จะเอาให้เห็นว่าเราใช้บัตร Rewire อ่ะในการแตะจ่ายจริงๆ มีมีตากล้องอ่ะ ตากล้องอ่ะ กดไม่ยอมกดเป็นวิดีโอแต่กดเป็นแบบ รูปถ่ายอ่ะ เราเลยไม่ได้แบบ ใช้บัตรอันนี้ให้ดูตอนแตะซื้อต่างหูเลย เห็นแล้ว ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง ชี้หมาให้ดูเลย ตัวเองอะผิดน่ะ
หมาน่ารักมากเลย
หมา
<chuckles> หมาน่ารักมากเลย หมาน่ารักมากเลยอ้าวไม่ใช่
โอนตังเข้ามาในบัตรหนูเดี๋ยวนี้ รีบไปเร็ว <laughs> เดี๋ยวโดนชวนคุย
เขามาชวนคุยอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเป็นแก๊ง
เรา เออเราเราเคยโดนเขาชวนคุยบอกว่าพอจะมีเวลาไหมเราบอกโอ้ vous parlez anglais non
อืม
แล้วเขาแล้วเขาก็แบบพอเขา speak อังกฤษก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เออเขาพูดอังกฤษแบบผสม French
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันยังพอมีเงินเหลืออยู่ในนี้หน่อยอ่ะเดี๋ยวจะไป
อืม
เดี๋ยวจะไปช็อปต่อ
ที่ร้านดำเหรอ
เออ หนูว่าหนูจะเข้าเซโฟรา
ไป
หนูอยากได้มาร์คใต้ตา
ไปไปไป
ร้านดำพี่จ่าย
ไป ไปไหนก็ไปไป
ไปเดี๋ยวไป <laughs> เดี๋ยวไปช็อปต่อนะ ไปเลยจ้า
ไป รอบนี้เราก็จะไม่พลาดนะครับ เราได้กดอัดวิดีโอเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
Ça s'est bien passé?
เออ คุยเก่งหน่อยๆนะครับ
คุยเหมือนรู้เรื่อง
อืม
อ่ะ la carte s'il vous plaît.
เรียบร้อย จ่ายไม่ได้
แต่ง่าย
อ่า Merci au revoir.
Au revoir. อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสรุปกันว่าวันนี้เนฟช็อปกับบัตร Rewire ไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่บ้างได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนแรกเลยก็ที่บอกว่าจะไปกินหาอะไรกินรองท้องเนาะที่โอตากอสโอตาโกนะก็หมดไปสิบ สิบจุดเจ็ดศูนย์ยูโรนะก็ใช้บัตรอันนี้แตะจ่าย แล้วก็พอเสร็จนี้ปุ๊บก็ไปดูต่างหูกันใช่ปะต่างหูสรุปได้แบบนี้มานะที่ร้านมันออกเสียงว่าอะไรอะ <laughs> หิมะหิมะ <laughs> หิมะเหรอเออได้แบบนี้มานะ ก็ เจ็ดจุดห้ายูโรนี่ก็ใช้บัตร Rewire แตะจ่ายเหมือนกันแต่ว่าไม่มีคลิปตอนแตะจ่ายนะก็เลยเพราะว่าเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยแล้วก็มาจบที่เซฟอร่านะจ๊ะก็คือนี่เลยโดนไปสิบสามยูโรกับมาสใต้ตาก็ใช้ Rewire จ่ายเหมือนกันเหมือน Rewire เป็นสปอนเซอร์อะอันที่จริงไม่ใช่นะก็คือเอาจริงๆอะเราแบบว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอะหักเงินแบบโอนเงินจากแบงค์ที่เรามีของที่ฝรั่งเศสอะมาใส่ในบัญชีของ Rewire เพื่อที่จะแบบว่าแยกไปเลยว่าเงินเนี้ยเอาไว้แบบช้อปปิ้งกินเที่ยวเท่าไหร่แบบ limit ของมันอะสะดวกมากบัตรเนี้ยปกติอะใช้บัตรนี้นะอันนี้คือบัตรที่ได้มาจากที่ไทยนะเป็นของ เอส ซี บี เป็นแบบเอาไว้ transfer เงินจากไทยเป็นสกุลเงินต่างประเทศอะตอนมาตอนแรกอะใช้บัตรนี้แต่พอพอทำงานแล้วมีบัญชีของที่นี่ใช่ปะก็สมัครบัตรนี้เพิ่มบัตรเนี้ยสะดวกมากเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยไปช้อปปิ้งแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวงเงินมันเกินอะ บัตรเนี้ยแตะจ่ายไม่ได้ แต่คือโชคดีที่แบบว่าพกบัตรอันเนี้ยสำรอง spare ไว้ แล้วในเนี้ยมีบัตรจริงๆ ก็เลยแบบเออ เอาติดจ่ายไปด้วยจ่ายไปเลย ก็เลยแบบได้ซื้อของในครั้งนั้น อืม อันเนี้ยก็แค่จะมาแชร์ว่าบัตรเนี้ยมันดีจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญมีแอปโอนเงินไทย โอนเงินกลับไทยนะ บอกเลยใครที่ยังไม่เคยลองแอปเนี้ยไปโหลดมาใช้กันได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์แนะนำไว้ข้างล่าง แบบไปโหลดต่อจากเราก็จะได้สิทธิ์ในการโอนเงินเพิ่มฟรีจากสองเป็นสามอะไรอย่างนี้นะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมอะไรประมาณนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็กดสมัครกันได้เลยสำหรับท่านใดที่อยู่อาศัยเที่ยวกันอยู่ที่ยุโรปทำงานอยู่ที่ยุโรปนะคะเนปจูนก็แนะนำแอปนี้ก็เป็นแอปที่ดีเลยทีเดียวที่สำคัญนะ เอาจริงๆมีแอดมินคอยแนะนำด้วยเวลาเกิดปัญหาสมมุติเราโอนเงิน transfer เงินแล้วแบบเงินยังไม่เข้าหรือเงินเข้าช้า แล้วเราทักไปหาแอดมินแอดมินคือตอบไวมาก อันนี้คือบอกเลยว่าเยี่ยมดีจริงๆ แต่ถามว่าแอปแอปอื่นเนปจูนก็ใช้นะ แต่เนปจูนรู้สึกว่าแอปเนี้ยโอเคโอเคแบบสำหรับเนปจูนแล้วในตอนเนี้ย ถ้าเกิดมีแอปอื่นๆ หรือมีอะไรดีๆมาแนะนำเดี๋ยวเนปจูนก็จะมาทำคลิปแนะนำแบบนี้ให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็โอเคจบวัน Have a good day เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานค็อกเทล ทานขนมหวานให้อารมณ์ดีขึ้นกว่านี้หน่อย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะจ๊ะ แอปดีบอกต่อนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย บ๊ายบาย